สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ครับผม สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช และก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลย สำหรับวันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปอัปเดต ราคารับซื้อสินค้าขยะรีไซเคิลต่างๆนะครับผมว่าสัปดาห์นี้อ่าสัปดาห์นี้นะ มีอะไรรับซื้อยังไงเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้วันจันทร์แล้วนะครับผมวันนี้วันจันทร์วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นต้นคลิปเนี่ยผมขอประชาสัมพันธ์ก่อนเลยว่าร้านของเก่งนะครับผมจะหยุดนะครับหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเก่งเนี่ยจะหยุดร้านเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม นะครับผมแล้วก็จะเปิดทำการวันที่ สี่ นะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมเก่งนะครับจะหยุดปีใหม่นะครับผมวันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม แล้วผมเนี่ยจะเปิดทำการอีกทีเนี่ยวันที่ สี่ นะครับผมอ่าเผื่อลูกค้าจะได้ไม่ไม่ไม่หลงมานะครับผมจะได้รีบจัดสรรเวลานะครับมาขายก่อนที่เราจะปิดร้านนะครับผมแล้วก็สำหรับคิวจัดเก็บนะครับสำหรับคิวจัดเก็บนะครับเอ่ออาจจะอาจจะนะครับถ้าเกิดท่านไม่รีบมากนะครับผมอยากจะขอเป็นช่วงหลังวันที่สี่หลังวันที่สี่อ่าเดี๋ยวผมจะเร่งคิวจัดสรรให้เพราะตอนนี้รู้สึกว่าเมื่อกี้ก่อนที่เราจะมาทำถ่ายพรีเมียร์กันเนี่ยผมได้ลองเช็ครายการดูเรามีคิวตกค้างจัดเก็บอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่ารายการเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเคลียร์คิวลูกค้าจะได้ไม่ตกค้างข้ามปีส่วนลูกค้าที่ต้องการให้เราไปจัดเก็บเพิ่มเติมจากวันนี้นะครับผมผมขอเป็นหลังวันที่สี่อาจจะขอเป็นสักวันที่ห้าวันที่หกเนี้ยก็โอเคแล้วครับผมเดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อยไม่มีปัญหาแน่นอนโอเคแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะฮะแล้วก็จะได้เป็นการช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยว่าราคารับซื้อขยะรีไซเคิลเนี่ยมันมีอะไรซื้อยังไงเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนๆของเราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะตอนนี้ราคารับซื้อขยะมันรับซื้อยังไงเท่าไหร่อะไรกี่บาทยังไง อ่ะผมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยในเพจเนี่ยผมก็จะมีการอัปเดตราคารับซื้อนะครับผมลงไปในเพจเนี่ยทุกๆวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะครับผมแล้วก็ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์อ่าผมก็จะมีพรีเมียร์อัปเดตราคาให้แล้วก็วันเสาร์จะมาไลฟ์พูดคุยกันแต่ถ้าสัปดาห์ไหนไม่ว่างก็จะเป็นพรีเมียร์โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มต้นกันที่ สินค้าแรกก่อนเลยดีกว่าเท่าที่ผมดูจากรายการนะจากที่ผมดูจากรายการนะที่แฟนผม checklist มาให้นะก็จะมีสัปดาห์นี้นะครับผมอลูมิเนียมฉากปรับขึ้นไปอีกหนึ่งบาท แล้วก็พวกทองแดงนะครับผมมีปรับนิดนึงนะฮะตอนนี้ทองแดงปรับนิดนึงนะครับผมปรับลงมาห้าบาทอ่า แล้วก็เศษเหล็กคงที่เศษเหล็กตอนนี้สูงมากตอนนี้เศษเหล็กเทเข้ามาที่ร้านผมมากยกตัวอย่างเช่น นี่ เริ่มกันเลยนะเหล็กเหล็กแบบนี้นะครับผมพวกแผ่นเหล็กแบบนี้นะฮะแผ่นเหล็กตัดแบบนี้นะครับผมแผ่นเหล็กตัดเป็นไซส์บางๆแบบนี้นะฮะอ่าแผ่นเหล็กตัดแบบนี้นะครับผมแบบนี้ ถ้าเป็นแผ่นเหล็กตัดเลเซอร์ฉลุมาแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่แปดบาทห้าสิบนะครับผมแล้วก็ไปต่อนะครับไปต่อนะครับสำหรับต่อมาเป็นพวกนี่พวกเหล็กก่อสร้าง พวกเหล็กก่อสร้างแบบนี้นะฮะพวกเหล็กก่อสร้างแบบนี้ตอนนี้หน้าร้านเนี่ยผมดันได้สูงมากแปดบาทห้าสิบ เก้าบาทสบายมาก นี่ เหล็กหนาๆแบบนี้เหล็กหนาๆแบบนี้ นี่เหล็กอะไรนะอันนี้น่าจะเป็นถ้าที่ดูน่าจะเป็น น่าจะเป็นชิ้นส่วนอะไรรถรถแบ็คโฮรถอะไรเงี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมไม่ชัวร์นะแต่หนาๆแบบเนี้ยได้เลยสบายมากเก้าบาท แล้วก็จะมีพวกอ่านี่นี่ แบบนี้เก้าบาทได้จัดมาได้เลยนี่พวกท่อพวกท่อแป๊บสตีมท่อเหล็กหนาต่างๆจัดมาได้เลยวันนี้เก้าบาทเก้าบาทเก้าบาทเหล็กหนาๆแบบนี้ สำหรับช่วงนี้ ใกล้จะหยุดร้านแล้วนะครับช่วงวันจันทร์ผมคิดว่านะวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยร้านน่าจะยุ่งน่าดู ร้านน่าจะยุ่งน่าดู เดี๋ยวพี่เชิญทางนี้ก่อนก็ได้ครับ ช่วงนี้ลูกค้าเข้าเยอะนะครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ข้างในแป๊บนึงนะครับพี่เดี๋ยวจอดรอสักครู่ครับ นี่ช่วงนี้ลูกค้าแน่นๆหน่อยนะครับผมอ่าเพราะว่าใกล้จะหยุดปีใหม่แล้วทุกท่านก็อาจจะเร่งเคลียร์กันโอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันต่อดีกว่า เดี๋ยวไปเดินดูข้างในกันต่อดีกว่า อันนี้เป็นอะไรบ้างอ๋อนี่นี่พวกกระดาษย่อยๆแบบนี้กระดาษย่อยๆแบบนี้กระดาษย่อยสีๆแบบนี้นะครับผมกระดาษย่อยสีๆพวกกระดาษนี่กระดาษย่อยสีๆกระดาษเล่มอะไรแบบนี้นะครับผมนี่กระดาษย่อยสีๆแบบนี้วันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยซื้ออยู่สองบาทห้าสิบ โอเคเดี๋ยวไปดูต่อขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อสำหรับรายการต่อมา เดินผ่านทองแดงแวะมาทองแดงหน่อยเนี่ยผมจะบอกว่าช่างไฟหลายๆคนนะยังไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกเปลือกสายไฟอะครับผมพวกเปลือกสายไฟเก่าๆเนี่ยนอกจากที่เราจะ ครับผม อ่าอ๋อ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วก็มีนี่ พวกทองแดงพวกทองแดงเนี่ยโอเคมันขายได้แต่ส่วนใหญ่แล้วช่างอาจจะยังไม่ค่อยรู้ว่านี่พวกเปลือกสายไฟนะครับหลังจากที่เราปอกมาแล้วเนี่ยสามารถขายได้อย่างเช่นเปลือกสายไฟแบบนี้นะฮะวันนี้หน้าร้านเนี่ยผมจะรับซื้ออยู่นะครับผมกิโลกรัมละสองบาทห้าสิบส่วนพวกทองแดงเส้นปอกแบบนี้ทองแดงเส้นปอกนะครับผมเป็นเส้นปอกมาแบบนี้นะฮะเป็นเส้นปอกมาแบบนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยผมเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบจนถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบจนถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทถ้าเกิดเป็นเส้นเดี่ยวแบบนี้ถ้าเป็นเส้นเดี่ยวๆแบบนี้นะแล้วไม่ค้ำนะครับ นี่บอกกันเลยว่าเป็นเส้นเส้นเดี่ยวแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไม่เป็นสีค้ำสีดำนะครับวันนี้เนี่ยผมเนี่ยซื้อได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นเส้นที่ที่เป็นเส้นใหญ่ๆที่รู้ว่าที่เป็นเส้นเกลียวๆครับผมที่มีหลายๆเส้นเล็กๆแบบนี้เป็นมัดเป็นเกลียวรวมกันมาอย่างเงี้ยมันจะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท อาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับโอเค อุ้ยเมื่อกี้แจ้งราคาผิดผมขออภัยถ้าเป็นเส้นใหญ่เบอร์หนึ่งถ้าเป็นเส้นใหญ่เบอร์หนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทผมขอโทษเมื่อกี้ผมแจ้งราคาผิดผมขออภัยนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า อ่ะ เหล็กบางเหล็กบางแบบนี้เหล็กบางๆแบบนี้นะครับผมพวกเก้าอี้พวก พวกเก้าอี้เหล็กบางๆแบบนี้นะฮะวันนี้หน้าร้านเนี่ยซื้ออยู่สี่บาทห้าสิบแล้วนะครับผมสี่บาทห้าสิบแล้ว ช่วงนี้ราคาเศษเหล็กอะดีมาก ปี๊บอันนี้เป็นปี๊บเป็นปี๊บ ปี๊บเหล็กแบบนี้นะครับผมปี๊บเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดเป็นกระป๋องเหล็กสังกะสีเนี่ยผมจะซื้ออยู่นะครับสามบาทห้าสิบ สามบาทห้าสิบโอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางต่อกันดีกว่า แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้พลาสติกรวมพลาสติกรวมของเรานะครับพลาสติกที่ใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆนะครับผมคุณลองดูบริเวณก้นของเขาอย่างที่ผมเคยสอนเอาไว้บริเวณก้นของบรรจุภัณฑ์นะครับคุณจะเห็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแล้วก็จะมีตัวเลขอยู่ตรงกลางผมจะบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นขวดถ้ามันเป็นนะเบอร์หนึ่งที่มันเป็นขวดน้ำดื่มขายได้ขวดน้ำมันพืชเบอร์หนึ่งขายได้หรือที่มันเขียนว่าเบอร์หนึ่งและ พี อี ที ครับขายได้แน่นอนถัดมาก็จะเป็นเบอร์สองนี่เบอร์สองพวก เอช ดี พี อี เบอร์สองแบบนี้เป็นพวกอะไรบ้างก็เป็นพวกขวดดัตมิลต่างๆนะขวดดัตมิลแบบนี้ แล้วก็ที่เป็นเบอร์สองก็จะมีพวกขวดนมเปรี้ยวอ่าเนี่ยเป็นเบอร์สอง นี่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  พวกขวดนมแบบนี้ขวดนมแบบนี้ขวดนมเปรี้ยวขวดนมแบบนี้นะครับผมเป็นเบอร์สองสามารถขายได้นะครับอ่าพลาสติกรวมแบบนี้หน้าร้านวันนี้ซื้ออยู่กิโลกรัมละห้าบาทเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่จะเป็นพวกขวด ขวดน้ำยาถูพื้นที่เป็นใสๆที่เป็นเบอร์สี่สามารถขายได้แล้วก็ขวดเบอร์ห้าที่เป็นพวก พี พี ขายได้ทั้งหมดรวมไปถึงนี่พวกแก้วที่เป็นแก้วที่เป็นเบอร์ห้าแบบนี้อ่านี่นี่พวกแก้วพวกแก้วพวกแก้วอะไรแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวกล้องระวังรถนะครับ พี่เชิญเลยครับสวัสดีครับพี่ เศษเหล็ก เชิญขึ้นกิโลใหญ่เลยครับนี่เศษเหล็กแบบนี้นะครับผมลูกค้ากำลังเทมาเลยนะฮะ โอเค แก้วกลับมาต่อของเราแก้วกาแฟแก้วกาแฟผมจะบอกว่าเวลาที่เราไปซื้อเครื่องดื่มดื่มแล้วที่เราไปซื้อน้ำดื่มหรือไปซื้อซื้อกาแฟซื้อนมซื้ออะไรกินก็ตามแต่ซื้อชาไข่มุกก็ตามแต่ก้นแก้วขอให้ดู ก้นแก้วก่อนว่าเป็นเบอร์ห้าหรือเปล่าถ้าเป็นเบอร์ห้าห้ามทิ้งเด็ดขาดเบอร์ห้าเบอร์หกห้ามทิ้งเด็ดขาดถ้าเป็นแก้วผมเนี่ยจะรับซื้อเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกจะมีตัวเดียวที่ผมไม่ได้รับซื้อก็จะเป็นพวกตระกูล พี วี ซี ที่เป็นเบอร์สามพวกขวด พี วี ซี ที่เป็นเบอร์สามแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเนาะถ้าที่ดูดูก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อ่ะ ถัดมานี่กระถางกระมังทุกอย่างแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะฮะกระถางกระมังต่างๆนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทจัดมาได้เลย แล้วก็เดินทางต่อสำหรับ กระดาษแข็งนี่กระดาษแข็งแบบนี้กระดาษแข็งแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะรับซื้ออยู่กิโลกรัมละห้าบาทยังห้าบาทอยู่ โอเคเดี๋ยวเดินทางต่อ แต่กล้องหลบทางนี้นิดนึงนะครับระวังรถนะ โอเคแล้วก็จะมีอะไรบ้างแถวๆนี้แก้วขาวแก้วขาว แก้วขาวนี่แก้วขาวแบบนี้วันนี้นะครับผมจะอยู่กิโลกรัมละบาทยี่สิบพวกแก้วขาวแบบนี้อ่าแล้วก็ จำคอนเทนต์ที่ผมบอกได้ไหมจำคอนเทนต์ที่ผมบอกได้ไหมว่า ขวดอะไรบ้างที่เราควรจะนำใส่ลังมาเพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยขายได้มูลค่ามากกว่าขายเป็นกิโลอย่างแรกนะ ลีโอช้าง พวกเบียร์สองยี่ห้อนี้ใส่ลังมาได้ราคาเยอะมากเบียร์ช้างครับผมถ้ามาแบบเนี้ยถ้ามาแบบเนี้ยนะมันจะตกอยู่กิโลกรัมละหนึ่งบาทสามสิบแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ลังมาให้ผมมันจะตกอยู่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาท สิบเอ็ดบาทถ้าเป็นลีโอเนี่ยก็จะตกอยู่ลังละสิบบาทลังละสิบบาทไปเดี๋ยวไปเดินทางต่อกัน แล้วก็สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้เอ่อตั้งพี่ขอกระดาษย่อยให้ลูกค้าดูบ้างจ้ะ เอากระดาษย่อยพวกกล่องพวกนั้นก็ได้นี่นี่อ่ากล่องกล่องขนมกล่องบิสกิตได้หมดเลย นี่นี่นี่ พวกกระดาษย่อยแบบนี้กระดาษย่อยแบบนี้นะครับผมวันนี้นะฮะจะอยู่กิโลกรัมละสองบาทห้าสิบ สองบาทห้าสิบ แล้วก็ถ้าเป็นพวกกระบองกระบองกระดาษที่เป็นกระบองฟางแบบนั้นนะครับผมวันนี้มันจะตกอยู่กิโลกรัมละ ถ้าเป็นกระบอกฟางแบบนี้นะเป็นกระดาษฟางจะตกอยู่กิโลกรัมละหนึ่งบาทกิโลกรัมละหนึ่งบาท โอ้ลูกค้าเข้ามาสี่ห้าคันแล้ว ไม่ชื่นใจชื่นใจยิ่งช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้ลูกค้าของเราจะค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าหลายๆท่านก็จะโละของมาซึ่งผมก็ขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยครับที่ไว้ใจแล้วก็วางใจนะครับผมนำขยะรีไซเคิลนะครับมาขายให้กับเรานะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเดินดูกันต่อดีกว่า ต่อมาต่อมา พวกขวดเพชรใสแบบนี้พวกขวดเพชรใสแบบนี้ พวกขวดน้ำดื่มใสๆแบบนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยหน้าร้านเนี่ยผมจะรับซื้ออยู่กิโลกรัมละหกบาทอยู่นะฮะหกบาทนะครับผมแต่ข้อควรระวังอย่างที่ผมบอกข้อควรระวังการเวลาที่เราจะเอาเพชรใสมาขายนะครับเราอย่าลืมทุกครั้งที่จะคัดแยกพวกขวดเพชรที่มีการสกรีนหมึกบนขวดออกมาก่อนเพราะว่าพวกนี้พวกเพชรที่มีการสกรีนหมึกบนขวดเนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งบาทในขณะที่เป็นพวกขวดน้ำดื่มใสๆที่เป็นแปะฉลากเนี่ยมันจะตกอยู่กิโลกรัมละหกบาท อ่าแล้วก็พลาสติกรวมที่คุณควรคัดออกมาก็จะเป็นพวกขวดขุ่นขวดน้ำดื่มขุ่นขาวๆขุ่นโพลาริสอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นนะคุณควรแยกออกมาเพราะมันจะอยู่กิโลกรัมละเจ็ดบาท ถัดมาสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้อลูมิเนียมกระป๋องอ่ะขึ้นสูงมากอลูมิเนียมกระป๋องนะครับผมน้ำอัดลมวันนี้นะฮะวันนี้นะครับขึ้นไปสามสิบสองบาทแล้วครับผมหน้าร้านหน้าร้านสามสิบสองบาทแล้ว อันเนี้ย ลูกค้าเดี๋ยวนี้เริ่มจำได้แล้วว่า เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดูนะเวลาก่อนที่เรานะครับผมจะเอากระป๋องโลหะมาขายทุกครั้งพวกกระป๋องกาแฟ ยกตัวอย่างนะกระป๋องรุ่นนี้นะกระป๋องกาแฟนะรุ่นเดียวกันเลยนะเดี๋ยวผมหาเอาแบบรุ่นเดียวกันเลยเอาแบบรุ่นเดียวกันเลย นี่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  แบบรุ่นเดียวกันเลย กระป๋อง ยี่ห้อนี้ กระป๋องยี่ห้อนี้ กระป๋องยี่ห้อเดียวกันรสชาติเดียวกันสีเหมือนกันเขาจะมีวัดเป็นเป็นบรรจุภัณฑ์สองแบบเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีก่อนขายนะครับผมถ้าเป็นในมือผมแบบนี้สามสิบสองบาทแต่ถ้าเป็นในมือผมแบบนี้จะตกอยู่สามบาทห้าสิบ สามบาทห้าสิบกับสามสิบสองบาทแตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไรไอ้ข้างที่อยู่สูงๆเนี่ยอันนี้เป็นอลูมิเนียมในขณะที่ตัวข้างที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นกระป๋องเหล็กไอ้ตัวเนี้ยสามสิบสองบาทตัวเนี้ยสามบาทห้าสิบลองบีบดู อ่าพวกกระป๋องเหล็กเนี่ยมันจะบีบยากกว่าเนี่ยแบบบีบสุดแรงนะบีบสุดแรงนะ มันเนี่ยแทบจะไม่บุบเลยในขณะที่กระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยบีบนี่โอ้โหบีแบน เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้คุณแยกออกจากกันเพราะราคามันต่างกันค่อนข้างเยอะหรือหรือถ้าไม่มีเวลาบีบลองดูที่บริเวณก้นกระป๋องคุณจะเห็นเลยว่าถ้าเป็นกระป๋องเหล็กนะครับผมมันจะเป็นกระป๋องตูดตัดแบนๆในขณะถ้าเป็นกระป๋องอลูมิเนียมนะครับผมมันจะเว้ามันจะเว้าเข้าไปนะครับอ่าหรือหรือ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่นี่บริเวณข้างกระป๋อง เขาจะเขียนไว้ตรงนี้เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหมครับตรงนี้ตรงข้างกระป๋อง เขาจะเขียนไว้ว่าอ่า เป็นชั้นรีไซเคิลได้ชั้นทำจากอลูมิเนียมสามารถรีไซเคิลได้นี่เห็นไหมเขาจะบอกไว้เลยว่าชั้นทำจากอลูมิเนียมนี่ตัวเนี้ยสามสิบสองบาทคุณแยกออกมาเนี่ยสำคัญมากแล้วก็สำหรับน้ำมันพืชเก่าอย่างที่ผมบอกน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ผมบอก น้ำมันพืชเก่าหลังจากที่คุณทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วคุณไม่ต้องทิ้งนะครับผมเพราะว่าน้ำมันพืชเก่าเนี่ยสามารถนำมาขายได้วิธีการขายนะครับคุณแค่กรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมแล้วคุณสามารถกรอกใส่ขวดหรือกรอกใส่ปี๊บมาขายผมได้เลยถ้าเป็นปี๊บแบบนี้นะฮะถ้าเป็นปี๊บแบบนี้นะฮะขายพร้อมปี๊บวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ปี๊บละสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดไม่มีปี๊บไม่เป็นไร เอาใส่แกลลอนมาขายผมก็ได้วันนี้ผมจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบสามบาทหรือหรืออ่ะ เอางี้ผมแบ่งให้เลยผมมีปี๊บอยู่ตอนนี้ผมมีปี๊บน้ำมันอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน ใบ ผมเอางี้ลูกค้าคนไหนที่อยากจะซื้อปี๊บไปใส่น้ำมันเอามาขายผมนะเอาไปเลยใบละสามสิบบาท ใบละสามสิบบาทมาเอาไปได้เลยใบละสามสิบบาทจัดไปได้เลยเพราะว่าขายเป็นปี๊บเนี่ยกับขายเป็นกิโลเนี่ยเป็นปี๊บเนี่ยมันจะได้ส่วนต่างอยู่ประมาณถ้าเกือบเกือบสิบบาทถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดโอเคเดี๋ยวเรามาเดินทางต่อดีกว่า ตรงหลังบ้านตรงนี้มีอะไรบ้างนี่กระป๋องนมคาร์เนชั่น กระป๋องเหล็กกระป๋องโลหะที่เป็นกระป๋องเหล็กนะครับเช่นกระป๋องคาร์เนชั่นเงาะกระป๋องกระป๋องกาแฟเหล็กต่างๆนี่พวกนี่เนสเล่อะไรเนี่ยเนสเป เนสเปห้าอะไรเนี่ยอ่าเป็นกระป๋องเหล็กแบบนี้นะครับเป็นถังเหล็กแบบนี้สามบาทห้าสิบจัดมาได้เลยสามบาทห้าสิบ เดินทางต่อเดินทางต่อเดินทางต่อ เดินทางต่อ โอเค เดี๋ยวกล้องเดินไปทางนี้ให้บ้างครับเดี๋ยวเดินไปทางนี้ให้บ้างอ่า อย่างตอนนี้นะฮะผมจะบอกว่าเอ่ออย่างเช่นนี่พวกที่เขากำลังขึ้นไปบนรถนะครับพวกกระดาษย่อยนะย้ำอีกครั้งว่าสองบาทห้าสิบแล้ว วันนี้กำลังเอาพวกกระดาษย่อยหนังสือเล่มกระดาษขาวดำต่างๆนะครับส่งเข้าโรงงานและสำหรับสำหรับอ่ามีพี่ๆลูกค้าถามมาว่า เอกสารที่เป็นเอกสารสำคัญอ่าเราสามารถจัดการได้ไหมได้ครับผมไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเนี่ยปกติแล้วเราเนี่ยเขาจะดูแลลูกค้านะครับกลุ่มที่เป็นกลุ่มธนาคารกลุ่มสถานพยาบาลต่างๆนะครับผมหรือว่าเป็นโรงเรียนต่างๆนะฮะเราก็จะดูแล เอกสารสำคัญของเขานะครับไม่มีการหลุดรอดเลยเด็ดขาดนะครับผมหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนผมเป็นคนดูแลอยู่นะฮะก็จะมีทั้งเครื่องทำลายเอกสารผมก็มีให้นุ่นที่อัดเป็นก้อนแบบนู้นเดี๋ยวผมพาเดินไปดูแล้วก็จะมีปกติแล้วเนี่ยกระดาษขาวดำเนี่ยคนก็ค่อนข้างเป็นห่วงว่าเอ๊ะเราจะเอาไปขายออกไหม ร้านผมเนี่ยถ้าเป็นกระดาษขาวดำเอกสารสำคัญนะ ขึ้นสิบล้ออย่างเดียวไม่มีเปิดถุงไม่มีให้ดูเด็ดขาดนี่เนี่ยผมกล้าพูดเลยผมเนี่ยดูแลลูกค้าในฟีดของธนาคาร ของกลุ่มต่างๆดีมาก ขอโทษครับพ่ออ่านี่อย่างพวกกระดาษแบบนี้นี่พ่อผมลุยเอง อ่าอย่างพวกกระดาษแบบนี้วันนี้นะครับผมจะอยู่ที่สองบาทห้าสิบนี่พวกกระดาษฝอยๆสีๆแบบนี้จัดมาเดี๋ยวผมพาไปเดินดูกระดาษขาวดำอย่างที่ผมบอก กระดาษขาวดำอย่างที่ผมบอกว่าผมเนี่ยจะดูแลในฟีดที่เป็นธนาคารหน่วยงานรัฐเอกชนโรงเรียนต่างๆในเรื่องเอกสารสำคัญคุณไม่ต้องกังวลถ้าเป็นเอกสารสำคัญนี่ อ่าเราก็จะทำทำลายนะครับผมแล้วก็จัดการนะครับอัดก้อนแพ็คให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยผมสามารถดูแลให้คุณได้แน่นอนสำหรับกระดาษขาวดำวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยผมเนี่ยจะซื้ออยู่นะครับผมกิโลกรัมละสี่บาทกิโลกรัมละสี่บาทสำหรับกระดาษขาวดำสำหรับกระดาษแข็ง เร่งมือเลยกำลังอยากได้ของนะครับผมได้โควต้าพิเศษมากระดาษแข็งวันนี้หน้าร้านจัดไปห้าบาท ห้าบาท โอเคเดี๋ยวเราเดินกลับไปข้างหน้ากันดีกว่า ช่วงนี้กำลังรีบส่งของนะครับเพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วเราก็เลยต้องรีบดันของออกสักหน่อย โอเคเดี๋ยวไปเดินดูข้างหน้าต่อ ช่วงบ่ายๆแบบนี้ลูกค้าแน่นมากเลย หนุนมาเพิ่มอีกคันหนึ่งแล้ว ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆคนเลยที่ไว้วางใจและก็นำขยะรีไซเคิลมาขายให้กับเรานะครับผมขอขอบคุณจริงๆจากใจเลย เพราะช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วถ้าเกิดว่ามีท่านใดจะเดินทางไปไหนก็อยากให้รักษาสุขภาพนะครับผมแล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ หลังปีใหม่กลับมาก็เอาของมาขายผมอีก นี่พวกกระดาษแข็งสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้หลายเที่ยวเลยพี่
หลายเที่ยวแล้วตั้งแต่เช้าแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับขอบคุณครับพี่
รื้อหมดเลย ที่บ้าน
<laughs> ขอบคุณครับ มา ที่รักจ๋ามีสมุดฉีกบ้างไหม อ่า โอเคนี้ก็ได้เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนี่ย้ำเขาอีกครั้งหนึ่งว่าสมุดสมุดหนังสือเก่าแบบนี้อ่าเราอยากจะให้คุณนะครับช่วยฉีกเอาเนื้อสีขาวออกมาแล้วก็แยกปกมันออกมาปกเนี่ยจะอยู่สองบาทห้าสิบแต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยจะอยู่ที่สี่บาท ได้หมดนะนอกจากสมุดฉีกแล้วอะไรก็ได้อะไรก็ได้สมุดหนังสืออะไรก็ได้ที่ข้างในเนี่ยมันเป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้นะฮะที่เป็นเนื้อสีขาวแบบนี้นะเพราะว่าถ้ามาแบบนี้ตกสองบาทห้าสิบแต่ถ้าเกิดฉีกปั๊บ ป้าบ สี่บาท สองบาทห้าสิบเพราะฉะนั้นฉีกเถอะครับคุณได้เงินเพิ่มเป็นเท่าตัวเชื่อผมเชื่อผมเชื่อผม โอเค อันนั้นก็อีกลำหนึ่ง โอเคมา ช่วงสุดท้ายช่วงท้ายคลิปนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าร้านผมเนี่ยจะหยุดปีใหม่เนี่ยวันที่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามเปิดทำการวันที่สี่หยุดสามสิบเอ็ดอ่าหยุดตั้งแต่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามจะเปิดทำการวันที่สี่แล้วสำหรับคิวจัดเก็บนะครับผมขอว่า จะขอเริ่มคิวจัดเก็บอีกทีวันที่ห้ามกราคมห้ามกราคมเพราะว่าเดี๋ยววันอังคารกับวันพุธที่เหลือสองวันเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการเคลียร์ลูกค้าที่ตกอยู่ใน list ก่อนผมไม่อยากให้ลูกค้าเนี่ยต้องรอคิวข้ามปีแต่ผมจะเร่งจัดการให้ไม่ต้องกังวลแล้วก็ลูกค้าใหม่นะครับที่จะจองคิวเข้ามาจัดเก็บได้เลยสามารถออกเก็บตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมนะครับผมสามารถ จองคิวไว้ก่อนได้เลยเดี๋ยวผมล็อกคิวรถผมจัดการให้เรียบร้อยไม่ต้องกังวลนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าร้านผมเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดเข้าได้สองฝั่งถ้าเกิดคุณเข้าจากฝั่งบึงพระเนี่ยฝั่งบึงพระนะครับคุณเข้าตรงปั๊มเชลปั๊มเชลผ่านป่าช้าจีนมาผ่านหมู่บ้านสุภาลัยผ่านแอททีคอนโดมาประมาณห้าสิบเมตรคุณจะเจอร้านผมอยู่ซ้ายมือเป็นโกดังสีเขียวใหญ่ๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าจากฝั่งบรมไตรฝั่งบรมไตรฝั่งบรมไตรนะครับคุณจะเข้าได้ตรงปั๊มฝั่งปั๊มซัสโก้ หน้าปากซอยผมฝั่งบรมไตรเนี่ยจะมีปั๊มซัสโก้กับมีเซเว่นอยู่คู่กันคุณสามารถเลี้ยวเข้าซอยมาได้เลยตรงมาประมาณสัก ไม่เกินห้าร้อยเมตรคุณจะเจอโกดังผมเป็นสีเขียวอยู่ขวามือใหญ่ๆอยู่กลางซอยเลยหาง่ายมากรับรองได้เลยแล้วก็สำหรับการมาใช้บริการทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยแป๊บเดียวออกไปแป๊บเดียวออกไปต่อให้มาเต็มคันรถแบบนู้นต่อให้มาเต็มคันรถแบบนู้นอ่าที่เขากำลังลงอยู่นะอย่างที่พี่เข้ามาขายแล้วนะครับเป็นเต็มคันรถแบบนู้นนะใช้เวลาไม่เกินสิบนาที สิบถึงสิบห้านาทีเรียบร้อยทุกคิวไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมสามารถจัดการดูแลให้ได้หมดเรียบร้อยแน่นอนสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่อยู่ในพรีเมียร์นี้กับเรานะครับตั้งแต่ต้นจนถึงตอนจบนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ปีนี้ขอบคุณมากๆเลย ปีนี้ผู้ติดตามในเพจของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเป็น ห้าพัน กว่าคนละ ห้าพัน กว่าคนแล้วผมขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนมากเลยนะครับที่อยู่คู่กับเรามาแล้วก็อยู่เคียงข้างกันมาตลอดนะครับผมแล้วก็ไว้ใจเอาขยะมาขายให้กับเราเสมอมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปพบกันอีกทีหนึ่ง วันพุธวันพุธเดี๋ยวเราทำพรีเมียร์อีกทีหนึ่งอ่าเดี๋ยวเราเจอกันครับผมเดี๋ยวเราพบกันครับพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ